สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอรายงานการฝึกประสบการณ์วิชาชีพปีการศึกษา สองห้าหกห้า ค่ะ ประวัตินักศึกษา ดิฉันนางสาววิมลศิริ นิตโย ระดับชั้น ปวช สามทับหนึ่ง สาขาการบัญชี รหัสนักศึกษา หกสามสองศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง สถานที่ศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ดิฉันเกิดวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ กรุ๊ปเลือด บี ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ประกอบการ ชื่อสถานที่ประกอบการ บริษัท ซันเทค สตีลเวิคส์ จำกัด มหาชน หน่วยงานเอกชน ที่ตั้ง สี่ เก้าสิบห้าขีดเก้าสิบหก หมู่ที่ หก ถนนพระรามสอง ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ วันเวลาทำงานของสถานที่ประกอบการ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สามสี่ แปดสองห้า ศูนย์เก้าศูนย์ ธุรกิจของบริษัท ซันเทค สตีลเวิคส์ จำกัด มหาชน ทำเหล็กส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศ หน่วยงานที่ฝึก ลูกหนี้ฝ่ายการเงิน ตำแหน่ง นักศึกษาฝึกงาน งานที่ได้รับมอบหมาย ตรวจสอบรายการสินค้า ตรวจสอบใบแจ้งหนี้ รับยอดชำระเงินจากลูกค้า แจ้งหนี้ในระบบให้ลูกค้า ถ่ายเอกสาร แยกเอกสารให้สามฝ่าย ปริ้นที่อยู่ลูกค้า เดินส่งเอกสารตามแผนกต่างๆ โรงงานของบริษัท ซันเทค สตีลเวิคส์ จำกัด มหาชน มีกิจกรรม สอง กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมทำบุญถวายสังฆทาน กิจกรรมการแข่งขันตีแบดมินตัน ความประทับใจนะคะ รู้สึกดีเป็นอย่างมากที่ได้เข้ามาฝึกงานที่บริษัท ซันเทค สตีลเวิคส์ จำกัด มหาชน พี่ที่คุมฝึกงานรู้สึกเป็นกันเองมาก สอนงานง่าย เข้าใจเร็ว เวลามีของกินก็จะมักแบ่งให้กินเสมอ พี่ๆทุกคนนิสัยดีมากค่ะ ประสบการณ์ที่ได้รับจากการทำงาน มีความรับผิดชอบมากขึ้น ได้มีประสบการณ์การทำงาน ได้เรียนรู้การทำงานอย่างเป็นระบบ ได้เรียนรู้การแก้ไขปัญหาที่พบเจอ ได้รายได้พิเศษ ได้ฝึกแบ่งเวลา ได้ฝึกทำงานร่วมกับผู้อื่น ปัญหาและการแก้ไขปัญหา งานบางอย่างที่ได้รับมอบหมายจากพี่ที่คุมฝึก มีความละเอียดซับซ้อนและสับสนเป็นอย่างมาก แก้ไขโดยการให้พี่ที่คุมฝึกอธิบายให้พร้อมทั้งทำเป็นแบบอย่างเพื่อไว้ดูในการทำงานต่อไป ขอบคุณที่เข้ามารับชม การนำเสนอรายงานวิชาชีพ ขอบคุณค่ะ